วันนี้ก็จะมาไขข้อข้องใจที่เพื่อนๆหลายๆคนสงสัย แล้วก็ถามสะสมไว้ในกระทู้ใต้คอมเมนต์คลิปวิดีโอของเราเนาะเดี๋ยววันนี้ผมจะอธิบายทีละส่วนที่เพื่อนๆหลายๆคนข้องใจแล้วก็คาใจอยู่กับหลายๆเรื่องครับเรื่องแรกคือเรื่องอยากให้ผมทำคลิปวิดีโอที่เกี่ยวกับวิธีการสังเกตต้นข้าวว่าระยะไหนควรจะกำหนดสัดส่วนธาตุเท่าไหร่มันถึงจะเหมาะสมจะต้องใส่ N เท่าไหร่ P เท่าไหร่ K เท่าไหร่หรือจะต้องใส่ N หรือไม่ใส่ P หรือไม่ใส่ K เท่าไหร่อย่างไรคำตอบนะเพื่อนๆนะข้อนี้พูดยากมากแล้วมันเรียบเรียงมาเป็นข้อความเรียบเรียงมาเป็นคำพูดยากไม่ง่ายนะเหตุผลที่มันยากเพราะอะไรเหรอครับเพื่อนๆแต่ละสภาพพื้นที่แต่ละสภาพแวดล้อมมันแตกต่างกันมันมีเคสอย่างนี้เกิดขึ้นบ่อยครั้งนะเพื่อนๆนะสภาพข้าวไม่เขียวแต่ต้นข้าวสมบูรณ์สมส่วนมาทั้งหมดเลย balance ทุกอย่างเลยแล้วเอามาเทียบกับแปลงอีกแปลงหนึ่งที่สมบูรณ์เหมือนกันแต่ต้นข้าวเขียวปิดเข้มเลยแต่ใบตั้งไม่โค้งไม่ไหลผมถามว่า2บทบาทเนี่ยอยู่ภายใต้เงื่อนไขของความสมบูรณ์ที่เท่าเทียมกันเพื่อนๆคิดว่านาสองแปลงนี้ควรใส่ปุ๋ยเหมือนกันไหมนี่คือสิ่งที่ยากครับมันคือสิ่งที่ยากที่เราจะไปกำหนดความตายตัวของเนื้อปุ๋ยที่จะเอาไปใส่จริงๆให้กับต้นข้าวเราในแต่ละช่วงวัยมันเป็นเรื่องที่ยากมากและมันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนครับแต่เพื่อนๆครับสิ่งที่เพื่อนๆคิดว่ามันคือเรื่องหรือสาระสำคัญมันอาจกลายเป็นแค่องค์ประกอบหนึ่งเท่านั้นเองผมเข้าใจดีครับว่าเป้าประสงค์ของเพื่อนๆหลายๆคนที่ถามคำถามแบบนี้นะคิดว่าปุ๋ยเคมีมันมีความสำคัญที่สุดแต่เพื่อนๆเชื่อไหมครับวันที่ผมเดินทางมาค่อนชีวิตแล้วมายืนอยู่ในจุดที่อิ่มตัวกับการเห็นการเกิดการดับการเกิดการดับของต้นข้าวบ่อยครั้งจนนับไม่ถ้วนมันทำให้ผมเข้าใจถึงองค์ประกอบสำคัญหลักๆของการจัดการข้าวยังเป็นเหตุเป็นผลได้ชัดเจนมากที่สุดคือเรื่องดินครับไม่ใช่เรื่องปุ๋ยดินคือสาระสำคัญของการทำนาข้าวให้ได้ผลผลิตสูงครับมันก็จริงอยู่ครับเพื่อนๆครับถ้าเพื่อนๆจะบอกว่าเฮ้ยมันไม่จริงหรอกกูใส่ปุ๋ยเคมีกูก็ได้ไร่ละ2ตัน3ตันเหมือนกันใช่ครับแต่เราต้องเข้าใจนะครับเพื่อนๆครับทุกวันเนี่ยถึงแม้เราจะได้ผลผลิตสูงก็จริงต้นทุนเราก็สูงตามนะครับเพราะอะไรเพราะเราไม่ให้ความสำคัญกับดินเป็นหลักไงครับจริงไหมเรื่องนี้แหละมันจึงทำให้ผมไม่สามารถที่จะสรุปเนื้อหาแล้วทำเป็นคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆได้เข้าใจกันได้ครับการสังเกตว่าใบข้าวอย่างนี้ต้องใส่ยังไงใบข้าวอย่างนั้นต้องใส่ยังไงเอาเป็นว่าสรุปง่ายๆก็คือข้อสงสัยข้อนี้นะต้องเห็นของจริงต้องเห็นสภาพแวดล้อมจริงถึงจะพูดเรื่องนี้ได้ข้อสงสัยข้อต่อมาในสารย่อยฟางในสารย่อยเม็ดข้าวดีดในสารย่อยวัชพืชอะไรอย่างเงี้ยที่มีอยู่ในฟีดต่างๆมันคืออะไรทั้งที่เขาโฆษณาว่ามันไม่ใช่เคมีขออนุญาตตอบนะครับเพื่อนๆมันคือจุลินทรีย์ครับที่ถูกเพาะเลี้ยงและถูกนำมาจากต่างประเทศหรืออะไรก็ตามแต่ละนะแต่รวมๆหลักๆแล้วอ่ะในนั้นที่เพื่อนๆเอามาใช้นั่นนะมันคือจุลินทรีย์สารที่ใช้คำว่าพวกไบโอพวกนาโนอะไรพวกนี้มันคือจุลินทรีย์ครับจุลินทรีย์ทีนี้ถ้าเพื่อนๆไปเจอคำว่า เฮ้ยจุลินทรีย์นี่ถูกเอาเข้ามาจากอิสราเอลเอาเข้ามาจากอินเดียเอาเข้ามาจาก ภูฏานอะไรก็ว่ากันไปนะแต่เพื่อนๆครับผมจะบอกหลักเกณฑ์ให้เพื่อนๆไว้อย่างนี้นิดนึงครับไม่มีจุลินทรีย์และแบคทีเรียไหนที่จะดีเท่ากับจุลินทรีย์และแบคทีเรียท้องถิ่นที่อยู่ในบ้านเราแล้วเนี่ยคือดีที่สุดของที่สุดทำไมมันเป็นงั้นอย่าลืมนะครับเพื่อนๆการที่คุณใช้หัวเชื้อพวกไบโอต่างๆที่เพื่อนๆใช้กันอยู่เนี่ยผมถามว่าเวลาเพื่อนๆเอามาใส่เนี่ยมันไม่ได้มีถิ่นกำเนิดอยู่ในบ้านเรานะครับแล้วเวลาขยายเชื้อเวลาเพาะเวลาเข้าสปอร์มาอยู่ในแพ็กเกจอยู่ในบรรจุภัณฑ์เนี่ยเวลาเอามาขยายเชื้อในนาเนี่ยผมถามเพื่อนๆนิดนึงนะมันต้องปรับตัวไหมมันต้องใช้ชีวิตอยู่กับสภาพแวดล้อมที่เป็นแบบบ้านเราอะแล้วเพื่อนๆลองนึกดูสิว่ามันต้องใช้การปรับตัวไหมอะแล้วโอกาสรอดโอกาสตายมันมีเยอะไหมจริงปะนั่นก็หมายความว่าอะไรก็สู้ที่มันอยู่ในนาเราไม่ได้หลายๆคนเข้าใจว่าเราต้องเติมจุลินทรีย์เราต้องเติมแบคทีเรียดีๆลงไปในดินในนาเราเพื่อนๆครับผมฟันธงเลยนะผมเอาคอผมเป็นประกันเลยผมฟันธงเลยนะคุณไม่ต้องเติมคุณไม่ต้องเติมคุณแค่เอาขี้ไก่คุณเอาขี้หมูคุณเอากูโคสคุณเอาน้ำมักนู่นน้ำมักนี่ใส่ลงไปเนี่ยในนาน่ะนะไอ้ที่มันรับอยู่ในนาคุณน่ะตื่นเลยตื่นฟึ่งขึ้นมาเลยแล้วจังหวะของการตื่นของจุลินทรีย์กับแบคทีเรียพวกนี้เนี่ยถ้ามันตื่นขึ้นมันมีผลกระทบก็ดินโดยตรงเลยครับเพื่อนๆถ้าแบคทีเรียกับจุลินทรีย์พวกนี้ตื่นแล้วเกิดเอ็กซ์ไซส์ขึ้นเนี่ยมันทำให้ดินเราเปลี่ยนคุณสมบัติเปลี่ยนคุณภาพเลยนะครับจากแน่นก็คลายตัวจากเป็นผลึกก็หลวมนี่คือคุณสมบัติเฉพาะคุณสมบัติพิเศษแบคทีเรียและจุลินทรีย์ของเราที่อยู่ในดินในนาเราที่มันหลับใหลอยู่เป็นเวลานานแสนนานเพราะอาหารไม่มีแล้วถ้ามันเป็นอย่างนี้เพื่อนๆรู้แล้วว่าโอเคแหละมันก็คือแบคทีเรียถูกป่ะแล้วคุณทำไมถึงจะต้องเสี่ยงเงินเยอะๆไปซื้อไอ้เจ้าซองไบโออย่างที่เพื่อนๆเห็นตามฟีดต่างๆตามที่เขาโฆษณาจำเป็นไหมอ่ะก็ไม่จำเป็นใช่ไหมอ่ะเพราะเราก็รู้อยู่แล้วว่าในนาเรามหาศาลเลยมันมีแต่ทุกวันนี้ถามว่าทำไมมันถึงดินเรามันถึงแย่มันแย่สิเพราะว่าไอ้เจ้าแบคทีเรียกับจุลินทรีย์พวกนี้มันไม่มีอาหารไงพอมันไม่มีอาหารก็อย่างที่พูดไปต้นคลิปว่าการเอ็กซ์ไซส์มันไม่เกิดพอเอ็กซ์ไซส์ไม่เกิดปุ๊บมันก็ทำให้การเปลี่ยนคุณสมบัติการเปลี่ยนโครงสร้างดินมันไม่เกิดขึ้นไงถ้าจะพูดถึงตรงนี้แล้วเนี่ยก็ขออนุญาตพูดเลยต่อมาถึงเรื่องที่สำคัญสำคัญอย่างหนึ่งก็คือว่าการที่เพื่อนๆเอาขี้หมูขี้ไก่ขี้เป็ดหรือปุ๋ยอินทรีย์ต่างๆหว่านลงไปในนาเนี่ยถามว่าเรื่องนี้เนี่ยมันจะช่วยอะไรกับดินข้อที่หนึ่งคือในปุ๋ยอินทรีย์ในปุ๋ยอินทรีย์ในขี้หมูขี้ไก่ขี้สัตว์ต่างๆนะที่เพื่อนๆเอาใส่ลงไปในดินถ้ามันมีปริมาณที่มากพอแล้วอยู่ในจังหวะเวลาที่เหมาะสมไอ้ก้อนก้อนนั้นมันเต็มไปด้วยแบคทีเรียกับจุลินทรีย์เพียบเลยเพื่อนๆจริงๆเมื่อมันลงไปในดินต่อมไปเจอฟางข้าวไปเจอเซลลูโลสซ้ำลายนะแล้วยังดันไปทะลึ่งพ่นกลูโคสซ้ำเข้าไปอีกแล้วผมถามหน่อยเหอะการขยายตัวการแบ่งตัวของเซลล์จุลินทรีย์มันก็มากขึ้นทวีคูณเลยที่เนี่ยแบบมหาศาลเลยแล้วผมถามหน่อยว่าผลดีมันจะไม่เกิดขึ้นกับดินของเราได้ยังไงอะจริงไหมเพราะฉะนั้นน่ะจากที่ผ่านมานะผมเห็นถึงจุดอ่อนของชาวนาหลายๆคนนะที่มักจะพลาดท่ากับการจ่ายเงินไปโดยใช่เหตุเนี่ยส่วนใหญ่มักไม่มีความรู้พื้นฐานพอมันไม่มีความรู้พื้นฐานปุ๊บอะมันทำให้ เชื่อกระแสโฆษณากระแสที่เขาปั่นขึ้นมาให้มันเป็นเทรนด์นะแล้วเราก็มักจะเสียท่ากับเรื่องพวกนี้ง่ายๆทั้งๆที่เราก็รู้ตื้นลึกหนาบางว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่มีอะไรเลยบทบาทนั้นก็จะประมาณนี้ครับในเนื้อหาในส่วนของคำถามที่เพื่อนๆสงสัยในข้อนี้นะทีนี้มาพูดถึงเรื่องของตัวมักย่อยฟางมักย่อยข้าวดีดมักย่อยนู่นนี่นั่นไปแล้วยังมีครับเพื่อนๆก็ยังมีการแตกแขนงจากกลุ่มเดิมนั่นแหละเอามาเป็นเรื่องของการย่อยดินคายดินดินที่เคยแน่นดินที่เคยด้านดินที่เคยเสียเขาก็จะมีฟีดอย่างนี้ออกมาใช่ไหมข้อนี้ผมฟันธงให้เพื่อนๆเลยนะว่าสาร2ตัวเนี่ยเป็นสารกลุ่มเดียวกันเพียงแต่ว่าแยกกันทำการตลาดแค่นั้นเองโอเคปะจบเนาะข้อนี้เนาะไอ้ส่วนตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีประมาณนี้แหละที่อยากจะเคลียร์ให้เพื่อนๆหลายๆคนที่สงสัยแล้วก็มักจะถามคำถามพวกนี้ก็เรามาบ่อยๆเลยว่านู่นนี่นั่นบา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 อะไรเงี้ยบางทีตอบคำถามเดิมๆบ่อยๆหลายๆครั้งมันบางทีมันก็เบื่อเหมือนกันเพื่อนๆแต่ก็สรุปรวมเนื้อหาหลายๆเรื่องเอามาตอบให้เพื่อนๆในคลิปวิดีโอนี้เลยก็แล้วกันก็จะเป็นประมาณนี้มีอีกส่วนหนึ่งนี่ก็เป็นคำถามอีกเหมือนกันที่เราเจอมานะทำไมต้นข้าวคุณเกิดอยู่ในน้ำอ่ะทำไมมันแตกกอได้มันแตกกอได้ยังไงอะไรคือหัวใจอะไรคือบทบาทสำคัญคุณมีฮอร์โมนอะไรซ่อนเร้นเราอยู่เหรอคุณมีสารอะไรดีๆที่คุณไม่ได้บอกเราเหรอเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆบริสุทธิ์ใจนะที่ตามผมมาตลอดนะเพื่อนๆจะเห็นว่าผมจริงๆผมไม่มีอะไรแอบแฝงหรอกแล้วผมจริงๆผมตั้งใจเป็นผู้ให้จริงๆนะจริงๆผมปฏิญาณตัวเองไว้ว่าคือบั้นปลายชีวิตขอได้อุทิศสิ่งดีๆให้กับสังคมคืนกลับไปให้แหล่งสร้างอาหารกลับมาเลี้ยงคนในชาติกลับมาเลี้ยงคนในบ้านกลับมาเลี้ยงคนในประเทศเราได้เนี่ยอย่างมีคุณภาพอย่างดีเนี่ยแล้วก็ทำให้คนที่เป็นกำลังการผลิตที่สำคัญเนี่ยลืมตาอ้าปากได้เนี่ยนั่นมันคือปณิธานอันแน่วแน่ของตัวผมเองเลยนะที่ตั้งใจจะทำเรื่องนี้ดังนั้นหลายๆเรื่องที่เพื่อนๆหลายๆคนยอมรับแล้วก็ค่อยๆปรับเปลี่ยนไปจึงเห็นว่าทิศทางการทำนาของตัวเองมันเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นเสมอไม่ว่าจะเป็นแนวทางไหนที่เราให้ไว้ถึงมันจะได้เต็มร้อยถึงหรือมันจะได้แค่50แต่มันก็เปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นทั้งหมดนี่ก็คือเหตุผลที่สำคัญสำคัญเลยครับดังนั้นผมจะบอกเพื่อนๆตรงๆเลยนะครับว่าจริงๆผมไม่มีอะไรแอบแฝงอะไรอยู่ข้างในเลยแล้วทุกอย่างที่เพื่อนๆรู้นั่นน่ะมันคือขั้นสุดของตัวตั้งต้นของการกระบวนการผลิตฮอร์โมนสุดยอดฮอร์โมนอัจฉริยะฮอร์โมนซุปเปอร์ฮอร์โมนนะครับสุดท้ายมันก็ไม่พ้นองค์ประกอบธาตุองค์ประกอบสารพวกนี้แหละครับเพื่อนๆไอ้ที่เพื่อนๆรู้จักตามคอนเทนต์ที่ผมทำผ่านๆมานะเอาละเข้ามาสู่คำถามของเพื่อนๆที่ถามว่าต้นข้าวมันแตกกอได้ยังไงเรื่องนี้ต้องพูดย้อนกลับไปถึงเรื่องเดิมเลยครับเพื่อนๆก็คือสภาพดินครับสมัยก่อนนี่ผมก็ไม่มีความคิดก็เหมือนเพื่อนๆนั่นแหละไม่เคยคิดว่ามันจะสำคัญอะไรหรอกเพราะว่าถูกปลูกฝังค่านิยมว่าเคมีมันสำคัญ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 เสมอเราก็ถูกกรอกหูข้างซ้ายข้างขวาว่าเฮ้ยปุ๋ยนะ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 ฮอร์โมนนะฮอร์โมนนะฮอร์โมนนะอย่างเงี้ยได้ยินตั้งแต่เล็กจนโตมาเราก็ได้ยินอย่างนี้ใช่ไหมแต่เมื่อวันที่เราจะเอาชนะค้าขานกับมันเราจะเอา เอาจริงเอาจังกับมันเราจะเอาความถูกต้องกับเหตุและผลจริงๆเราก็พบว่าพวกนี้ไม่ใช่องค์ประกอบหลักไม่ใช่องค์ประกอบหลักของการทำข้าวให้ได้ผลผลิตสูงแต่ตัวที่เป็นองค์ประกอบหลักของข้าวที่ได้ผลผลิตสูงก็คือการปรับโครงสร้างพื้นฐานของดินต้นเรื่องเรื่องนี้มันเกิดมาตั้งนานแล้วครับเพื่อนๆเพียงแต่ว่าผมไม่ได้พูดซ้ำให้เพื่อนๆได้รู้กันแค่นั้นเองเพราะว่าผมเคยทำคลิปไปผมเคยลองหยั่งเชิงเพื่อนๆหลายๆคนนะหยั่งเชิงเพื่อนๆในกลุ่มใน เพื่อนๆที่ติดตามผมทางช่องทางYouTube นะผมก็ลงไปเกี่ยวกับเรื่องของปุ๋ยมูลสัตว์อะไรต่างๆพอผมลงไปปุ๊บเงียบกิ๊บแล้วก็ไม่มีคนดูหรอกคนดูก็ไม่ได้เอาจริงเอาจังไม่ได้เอาสาระสำคัญอะไรกับเนื้อหามากมายไงไอ้เราก็เห็นแล้วว่าอ๋อมันเป็นเพราะอย่างนี้นี่เองที่ทำให้ชาวนาหลายๆคนน่ะทำนาแล้วก็ยังต้องมาเช่านาตัวเองอย่างเงี้ยทำนาไปขายนาไปอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกพอเวลาเราติงเราเห็นใจนะเราสงสารก็หาว่าเราอิจฉาเราริษยาบ้างพอเราเตือนก็หาว่ามึงก็แค่เด็กเมื่อวานซืนอย่าทะลึ่งมาสอนกูก็เจอกันประมาณนี้ครับมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่จะทำนาไปขายนาไปนะทีละแปลงสองแปลงทีละแปลงสองแปลงสุดท้ายหมดแล้วทำไงก็กลับมาเช่านาตัวเองทำเช่านาในทุนปุ๋ยในทุนสารเคมีที่เราไปเซ็นของเขามาแล้วเราไม่มีปัญญาใช้เสร็จสุดท้ายเราก็ต้องขายนาให้เขาแล้วเราก็ต้องกลับมาเช่านาเขาทำแล้วก็เข้ามาสู่วงจรการเป็นหนี้อีกรอบนึงก็ไม่จบไม่สิ้นสักทีนี่มันจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมผมถึงไม่พูดเรื่องนี้ซ้ำทั้งที่ผมก็ทำมันมาตั้งนานแล้วแล้วผมก็มีเพื่อนๆหลายๆคนถามว่าทำไมข้าวที่นาผมมันถึงได้ปริมาณผลผลิตที่สูงต่อเนื่องตลอดเลยก็เหตุผลนี้แหละครับคือการปรับโครงสร้างพื้นฐานของดินผมอาจจะมีเวลาพักตัวดินนานก็เขาน้อยทำช้าก็เขาน้อยแล้วก็พยายามสรรหาสิ่งดีๆมาใส่ในดินในนานะไม่ว่าจะเป็นจุลินทรีย์ไม่ว่าจะเป็นแบคทีเรียไม่ว่าจะเป็นการให้อาหารให้ชีวิตกับแบคทีเรียและจุลินทรีย์ในดินในนาของผมนะเรื่องอย่างการพ่นกลูโคสอย่างเงี้ยอย่างการใส่กากน้ำตาลอย่างเงี้ยอย่างการเทพวกแบคทีเรียกับจุลินทรีย์ที่เราหมักไว้เองอย่างเงี้ยที่มันก็เป็นเรื่องหลักๆที่เราทำอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอดเพียงแต่ว่าเราไม่ได้ขยี้เรื่องนี้แค่นั้นเองและอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญก็คือเรื่องการใช้ขี้หมูขี้ไก่ขี้เป็ดแล้วก็ปุ๋ยอินทรีย์ที่อยู่ในองค์ประกอบของหลายๆสิ่งที่ผมพูดมาเมื่อกี้ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยอินทรีย์ที่ผลิตมาจากมูลขี้หมูโดยหลักหรือขี้ไก่โดยหลักขี้เป็ดโดยหลักอะไรเงี้ยหรือไม่ก็จะเป็นอินทรีย์วัตถุอื่นที่เป็นส่วนประกอบหลักอย่างเงี้ยผมก็ใช้มาตลอดนะใช้มาตลอดเลยพอใช้มาตลอดเสร็จสุดท้ายเนี่ยมันผลลัพธ์ที่ดีๆมันก็เกิดขึ้นอย่างที่เพื่อนๆเห็นต้นข้าวของผมในนานั่นแหละปัญหาหลักที่ผมทำรีเสิร์ชแล้วเจอกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวนาหลายๆคนนะเขามักจะเอาความรู้สึกและความเข้าใจกับการใช้ปุ๋ยเคมีมาเปรียบเทียบกับการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ในนานะข้อนี้มันผิดนะเพื่อนๆนะถ้าจะพูดกันอย่างสมเหตุสมผลเลยนะถ้าจะมองกันอย่างเป็นเหตุเป็นผลนะมันผิดครับแล้วเราต้องเข้าใจด้วยว่าปุ๋ยอินทรีย์ที่เราใส่ไปเนี่ยมันจะมีปฏิกิริยาในการตอบสนองให้กับพืชเราอะในช่วงเวลาไหนเราต้องเข้าใจตรงนี้ด้วย เราจะต้องตีโจทย์ตรงนี้ให้ออกแล้วเราจะต้องสังเกตต้นข้าวเราให้ออกเอาเป็นว่าโดยปกตินะถ้า ไม่มีอะไรที่เป็นอุบิเหตุนะหว่านข้าวไปเนี่ยช่วงที่ต้นข้าวเริ่มได้รับเร็วๆนะอย่างถ้าเป็นปุ๋ยอินทรีย์ที่มีคุณภาพสูงน้อยเนี่ย10-15 วันเนี่ยเราจะเริ่มเห็นผลละการสังเกตว่าข้าวเริ่มตอบสนองกับปุ๋ยอินทรีย์พวกนี้เนี่ยมันตอบสนองยังไงเนี่ยประมาณระยะ 10-15 วันเราจะเริ่มเห็นต้นข้าวที่มันเริ่มอวบช่วงล่างนะแต่ช่วงบนยังแค่ยังสั้นอยู่นะเราอย่าไปสนใจเราสนใจช่วงล่างก่อนช่วงล่างจะอวบมากครับเพื่อนๆอวบแล้วแบนตั้งแต่เล็กเลยนั่นแหละสัญญาณนั้นแหละเป็นสัญญาณที่บอกว่าต้นข้าวได้รับปุ๋ยอินทรีย์ที่เปลี่ยนรูปจากอินทรีย์เป็นอนินทรีย์เรียบร้อยแล้วคำถามที่มันเกิดขึ้นมาก็เหมือนอย่างเนื้อหาต่อเนื่องที่ผมเคยทำคลิปก่อนๆที่ผ่านมานะว่าอาจารย์ทำไมใส่ปุ๋ยอินทรีย์แล้วยังต้องใส่ปุ๋ยเคมีปัญหาคือเมื่อข้าวได้รับปุ๋ยอินทรีย์พวกนี้แล้วเนี่ยเพื่อนๆสิ่งที่มันขาดอยู่อย่างหนึ่งที่ผมค้นพบด้วยตัวเองเนี่ยคือปริมาณไนโตรเจนที่เขาต้องการไม่พอนี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมใส่ปุ๋ยอินทรีย์แล้วยังต้องใช้เคมีเข้ามาเป็นตัวช่วยดังนั้นระยะเวลาที่เราสังเกตเห็นต้นข้าวมีลักษณะแบบนี้แล้วเนี่ยมันคือระยะเวลาที่เหมาะสมที่สุดในการที่จะกระตุ้นปุ๋ยเข้าไปเพื่อที่จะให้ข้าวเจริญเติบโตที่สุดแล้วช่วงที่เร่งการเจริญเติบโตของข้าวที่ปลอดภัยที่สุดมันก็คือช่วงตั้งแต่ 15 ไปจนถึง 35 วันแต่ไม่เกิน 40 วันเพราะว่าข้าวบางสายพันธุ์เนี่ย40 วันนี้ก็ต้นกลมท้องแล้วนะมันจะประมาณนั้นเราก็ใช้กฎเกณฑ์นี้มาโดยตลอดแล้วเราก็ไม่เคยมีปัญหาแล้วก็ต้นข้าวเรามันก็จะมีกอไม่ว่าจะเป็นมีน้ำไม่ว่าจะเป็นไม่มีน้ำมันแต่ว่าถ้าพูดกันในแง่ของประสิทธิภาพนะไม่มีน้ำน่ะดีที่สุดภาพที่เพื่อนๆเห็นว่าเอ๊ะทำไมในนายังมีน้ำอยู่รอบข้างเพื่อนๆมันเต็มไปด้วยน้ำเราปล่อยไปตรงไหนไม่ได้เลยแล้วนาบางแปลงของเรามันต้องสูบออกมันไม่สามารถปล่อยให้ไหลลงไปตามแม่น้ำลำคลองชลประทานอย่างที่เพื่อนๆทำกันได้บางทีมันก็มีข้อจำกัดหลายเรื่องนะนี่ก็เป็นเหตุผลอีกส่วนหนึ่งนะที่ทำไมจนข้าวอายุปูนนี้แล้วจริงๆดินมันต้องแห้งน้ำมันต้องแห้งไปแล้วแต่ทำไมยังมีน้ำอยู่ที่ถูกเลยมันไม่ควรจะเป็นสภาพนี้ครับเพื่อนๆมันควรจะแห้งก็ประมาณนี้เนาะมันมาพอดีกับเรื่องนี้เลยเพื่อนๆมันมาพอดีกับเรื่องบัวไอ้ช่วงที่ผมตัดคะนานะตัดคะนาอยู่แล้วปรากฏว่าผมสังเกตเห็นว่าต้นข้าวมันเริ่มมีบัวระบาดคือระบาดนี่ที่เราสังเกตเห็นด้วยตานี่คือมันลอกคราบเป็นแมลงบินไปละก็คือปลายใบมันเป็นไอ้หยวกขาวไปละแล้วก็มีคราบที่มันลอกออกแล้วก็บินออกไปแล้วอะข้อสงสัยก็คือว่าเรื่องลักๆเลยนะที่เรายังคงน้ำไว้ด้วยเนี่ยมันก็เป็นเรื่องนี้ด้วยครับคือเรื่องบัวเนี่ยเวลามันจะอาศัยอยู่นะถ้าน้ำมันสูงเกินไประดับน้ำมันสูงเกินไปมันไม่อยู่ครับมันจะอยู่พื้นที่แบบว่ากึ๋งแบบน้ำกึ๋งแฉะกึ๋งชื้นอะไรเงี้ยมันจะชอบอาศัยอยู่บริเวณนั้นมากนี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ตัวผมเองนะเอามาใช้เป็นหลักเกณฑ์ในการจัดการนาข้าวในช่วงแรกครับก็จะมีประมาณนี้แหละในส่วนของข้อสงสัยที่เพื่อนๆหลายคนถามสะสมกันไว้แล้วก็ขออนุญาตใช้คลิปวิดีโอนี้ไขข้อสงสัยให้เพื่อนๆหลายๆคนทั้งหมดไว้ในคลิปนี้เลยก็แล้วกัน